สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ โอ้ดูย่าย่า ย่าบ้านลุงเต่า ไม่ได้เอาเกี่ยวมา ถ้าเอาเกี่ยวมาจะเกี่ยวไปให้ บุญเหลือบุญรอดเนาะ วันนี้เราก็จะมาปลูกนะคะ ปลูก ชะอม ก่อนปลูกชะอมนะคะ ย่าก็พา ดูอาณาจักรนะคะ บ้านลุงเต่าก่อน นะคะ ดูเป็ด ห่าน ห่านเป็ด ไก่นะคะ ลงลอย ลงน้ำด้วยธรรมชาตินะคะ ลงไปลอยน้ำ หมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ จะลงลอย ทุ่งนาตรงนี้ ร้องจ้อก็แก๊กก็แก๊กนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกัน ชี้ชี้ ชี้ ชี้มาดูฝรั่งชี้ ชี้ชี้มาดูลูกฝรั่ง ชี้มาฝรั่งเร็ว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  มามา มาลูกฝรั่งมาพี่มาน้ำเมฆพี่ เอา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 ดูดูกังหันกังหันลม กังหันด้านบน กังหัน มันไม่ทำอะไรห่านมันจะทำอะไรลูก มันไม่ได้ดู มันร้องเฉยๆคนเข้ามาบ้านมันก็เลยร้อง มา มันไม่ทำอะไร มันไปดูไข่เจียวไข่เจียวหมูแสนรู้ นี่นี่มาดูนี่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  นี่ นี่ฝรั่งนี่นี่นี่ ฝรั่งลูกอีก นี่ ลูกใหญ่มากอ่ะ อ่ะขอหน่อยนะ ฝรั่ง ดูฝรั่ง ออกสุกออกมาจะเป็นสีแดงได้ชีเอ้ยนี่ สีแดง ดก แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะฝรั่ง ดกมาก ไป ไปดูห่านดูน้ำมาเล่นน้ำเล่นน้ำดูห่านเล่นน้ำดูห่านเล่นน้ำสิ ดูห่านเล่นน้ำ ห่านเล่นน้ำ ฮะ ได้ เห็นไหมนี่น้ำมัน ไหลจากสระนี้มาสระนี้ ระบบ
มันร้องเยอะจังเลย
อ่ะร้องเยอะมันอันนี้
แล้วไก่งวงมันไปไหน
ไก่งวงมันหายมันอันนี้แล้วมันไม่มีไก่งวงแล้ว
แล้วไก่งวงหายไปไหนอะ
หายไปแล้ว มันหายแล้วดูน้ำนี่ น้ำวนนี่มีสินี่ไก่งวงมันหายแล้ว ชี้เห็นไก่งวงเหรอชี้มา
ใช่
อ๋อ ชี้มาตอนไหน มาตอนไหนชี้เห็นไก่งวงนะ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเหรอตอนไม่ได้มาปลูกเรามาปลูกต้นผักหวานนะใช่ไหม โอ
ใช่
้
อือกลัว
กลัวทำไมเดี๋ยวมาดูปลามาดูปลามาดูเร็วเร็วเร็ว ปลาเยอะเลยชิ มันไม่ได้ทำอะไรเป็ดมันไม่ใช่ไก่งวง ไก่งวงมันทำอ่ะถือไว้ เดี๋ยวได้เอาแม่จะเอาอันนี้ให้มันกินเด้อ เดี๋ยวเชียบไปให้มันกินเด้ออ่ะถือถือก่อนถือกล้องให้แม่ก่อน อ่ะถือกล้องให้แม่แม่จะเอาอัน เอาหัวอาหารให้ปลา อ้าว ดูดูดูไข่เจียวชี้ชี้ดูไข่เจียว ไข่เจียว
อืมมันเป็นอ้า
นี่ไง มันไม่ทำอะไรมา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 ไปไปกินไปไปกินไป ไปไปกินไปมามานี่อ้ามันจะกินแล้วมามามาเอาไปให้ เอาไปให้นี่ให้ปลาให้ปลาเร็วเร็ว ให้ปลาไปลงไปก่อนชี้นะลงไปก่อน เดินลงไป ดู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 น้ำมันวนมันจะมากินปลา อ่ะมันกินเลยชี้อ่ะ หวานเลยหวานเลย หวาน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หวานทางนี้ทางนี้ทางนี้ผู้ เป็ดมันจะลงไปกินก่อนหวานทางนั้น อืม มันจะลอยมันจะลอยมันไม่ทำอะไรหรอก น้ำปลาผู้ก็วานไปใกล้ๆนะปลามันกิน มันไม่สนใจเราหรอกมันสนใจหัวอาหาร ผู้นู้นวานไปใกล้ๆวานไปใกล้ๆวานไปนู่นเออผู้นู่น เออผู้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 ปลาผู้ เออ ไปขึ้นไปแบบนี้ อ้าววิ่งไปแล้ววิ่ง <laughs> โอ้เป็ดก้าบมันแค่ เออเออเออเป็ดก้าบ
อืม
ไปเอาไปไว้ไปเอาไปขึ้นไปขึ้นไปไว้ เหมือนเดิม ไปไปไว้เหมือนเดิมอ่ะชินู่นไป ไปไว้ อ่ามันจะกินน้ำเห่ามานี่มานี่มาทางหลัง ไปมันไม่มาหรอกไปแล้วไปไปนะ <laughs> มันจะกินอันนี้มันจะกิน มันจะกินหัวอาหาร กับเรา ดูเรือน้อยเนี่ย ดูเรือน้อยคอยวนนี่
น้ำสูงกว่าเดิม
น้ำอะไรนะ
น้ำสูงกว่าเดิม
อืม ต้นมะพร้าวสวยมาก เป็นต้นลิ้นจี่หรือว่าต้นอะไรเนาะนี่ ไม่ใช่ต้นอะไรนะไอซีต้นที่มันเราไปกิน ลูกมันเหลืองๆนะ เขาเรียกว่า ต้นฝรั่งอู้ดกอีหลีพี่น้องฝรั่งสี ฝรั่งแดงสีแดง ปีที่แล้วมากินอร่อยมาก ปีนี้ก็มาก็ได้กินอีก นี่ปะ ไปตรงนี้เนี่ยผู้พ่อขุดแหละไปนี่ กระท่อมนะคะกระท่อมของบ้าน บ้านเป็ด บ้านเป็ดบ้านห่าน ห่านก็จะตรงนั้นเป็ดก็จะลงตรงนั้น
ไม่เป็ดเยอะจังเลย
อืมอ้ามันมากินอันนี้มา มาทางนี้ มันลงไปกินทุ่งนาน กินปลาอยู่ทุ่งนา อ่ะ เอาเสียมมันนั้นคูดบ่เอ๋ มันก็ไม่เอาเสียมตัวน้อยนี่ มาเอาเฮา ห่างตอดหรือเปล่า งานมันจะกิน ที่เอาเสียมมา เอาเสียมด้ามเสียมมาลูก เอาเสียมมา
ไม่ได้เสียงมันร้องไหมหา
ไปเฟาะพุ่นบ่ มันก็ออมทางทางพุ่น
มีแล้วออมถึงเอาไปสิก่อน เอาไปตัวนี้ก็ตัวนี้ทอดนี้แล้วก็เอาเสื้อนี้ตัวนี้ไปสะก้อนแล้วก็เอาไปปุ๊บชุดเลย
จะขนาดเดียมไหมมันยังไม่ได้หู มันก็ได้หูอยู่
มามาเอาด้ามไม้หน่อยสิเอามา มันได้เหือน นี่คือกระเป๋านะนะพี่
ระวังหนามนะลูก
นี่คือกระเป๋าใช่ไหม ทำไม
พี่เป็นกระเป๋าแม่พร้อมกระต้าแม่พร้อม หิ้วไปหิ้วไป อืมเอาแต่พี่ละไปเลยนะ
พูดนะคะ
ขนุนนะมั้ง รับไป
เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวไปเอาอันนั้นแล้วค่อยเอามาด้วย
นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวอ๋อ นะบะโตกตาบะโตกนะนางนะสิ
โอ้ยแต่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 นี่ลบลบ
ป้า ห่างเต็ดว่าห่างบักใหญ่เอ้ย
ที่เหลือ
เด็ดน่ะยีเตอน่ะ
เอาไฟมา อยู่กระเป๋า เต้นเต้นลบลบ
แตนอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้แตน
จำได้ไหมตอนมันตอดอ่ะ
น่ะห่างบักใหญ่
ตอดอยู่นาไงจำไม่ได้แล้วนี่
ตอนมาเขาที่ตอนนั้น ตอนนั้นอยู่นาน่ะข้างนาน่ะ อยู่บ้านไงจำไม่ได้เหรอ ไปเอาที่เรือนนาปุ๊บ พูดแล้ว
แตนอยู่ตรงไหน
อืม ห่างบางอย่าง เอาปุ๊ขาพุ่นไปพุ่นเอา
รังแตนเหรอ
อืมรังแตน แตนดูแม่ตั้งหลาย
ไหน
นั่นไงนั่นน่ะ นี่ดูดูเต็มตึ้งเลยปูฟ้านะข้าวนั้นไปพุ่นเอา
ไหนยังไม่เห็นเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ มาปลูก ต้นชะอมนะคะที่บ้าน ลุงเต่านะคะ รอบล้อมรั้วนะคะรอบรั้ว คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนลูก ครับก่อน ครับ โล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 ทำยังไงโลโลอ่ะยิ้มยิ้มก่อน <laughs>